ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย สำหรับประเพณีบุญเดือน 10 หรือว่าบุญสลากภัต ภาษาอีสานนี่เรียกว่า บุญข้าวสาก ซึ่งข้าวสากนี่ก็ย่อมาจากสลากภัตนั่นแหละมันเป็นคำที่ห้วนเข้ามา ก็คือเมื่อก่อนนี้ เป็นคำว่าสลากภัตแต่เพื่อการเรียกง่ายคนอีสานก็จะชอบเรียกลัด อย่างเช่นโรงพยาบาลก็เรียกโรงพยาบาลอย่างนี้ สลากภัตนี่ก็เรียกว่าบุญข้าวสากนี่ ทีนี้ ในส่วนนี้เนี่ยต้องทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งว่าบุญข้าวสากหรือว่าบุญสลากภัตประเพณีบุญเดือน 10ของอีสานเนี่ย มีมูลเหตุทำ กระทำกันเป็นมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร ซึ่งที่จริงนี้ถ้าคนที่เป็นชาวอีสานโดยกำเนิด หรือว่าเป็นชาวพุทธ ที่อยู่ในภูมิภาคอีสานหรือที่ไหนก็แล้วแต่ล่ะ โดยเฉพาะอีสานเนี่ยจะเห็นว่าประเพณีบุญเดือน 9กับเดือน 10นี้ ถ้าวันเพ็ญเดือน 9กับวันเพ็ญเดือน 10เราจะเห็นว่าผู้คนนี่จะไปทำบุญที่วัดกันเต็มศาลา บางหมู่บ้านเนี่ยที่เป็นหมู่บ้านใหญ่ๆ ก็จะมีคนที่ไปเรียกว่าไปทุกครัวเรือน ไปเต็มศาลาจนล้นเลยล่ะจนล้นศาลาเลย อันนั้นก็คือเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่รับมาจากบรรพบุรุษ ทีนี้ในเดือน 9เนี่ย อีสานจะเรียกว่า เป็นการทำบุญอุทิศห่อข้าวน้อยแต่ถ้าเดือน 10ก็คือบุญสลากภัตหรือบุญข้าวสากเนี่ย จะเรียกว่าห่อข้าวใหญ่ อันนี้คือที่ไปที่มา ที่ไปที่มาเนี่ยก็ บุญข้าวสากเนี่ยหรือว่าบุญสลากภัตเนี่ยก่อนงานก่อนวันงาน คนอีสานก็จะนิยมส่งสิ่งของให้ซึ่งกันและกันในเครือญาติ ญาติที่มีความเกี่ยวเนื่องมาทั้งญาติที่เป็นฝ่ายสามีญาติที่เป็นฝ่ายภรรยาญาติที่เป็นปู่เป็นย่าญาติที่เป็นตาเป็นยาย ที่ไปอยู่ต่างหมู่บ้านต่างที่ต่างถิ่นก็จะนิยมนำสิ่งของมา เรียกว่ามาส่งซึ่งกันและกัน อาจจะมีพวก กล้วยมีมะพร้าว มีมันมีถั่ว มีข้าวกระยาสารท มีหมากพลูบุหรี่ต่างๆอันนั้นคือสิ่งของต่างๆที่จะนิยมนำไปส่งกันก่อนวันงาน เรียกเป็นภาษาอีสานว่าไปยาม ไปยามยาเนี่ยนี่คือ ยามปูยามยายามพียามนองอันนั้นคือวิถีของอีสานบ้านเรา ทีนี้พอถึงวันงานเนี่ย แต่ก่อนที่จะพูดถึงในภาพรวมของกิจกรรมพูดให้ย้อนให้ฟังกันนิดนึงก่อนว่า ทำไมเดือน9กับเดือน10เนี่ย ผู้คนถึงไปทำบุญที่วัดกันนี่เรียกว่าแต่ละหมู่บ้านเนี่ยล้นศาลาเลยเรียกว่าแทบทุกครัวเรือน ถ้าใครไม่ไป ก็จะมีความรู้สึกว่าตัวเองนี้เปรียบเหมือนคนอากตัญญู อากตัญญูก็คือพ่อแม่ผู้ล่วงลับดับขันไปนี่จะไม่ได้อยู่ไม่ได้กินนี่อันนี้เป็นความเชื่อ เป็นความเชื่อที่ปลูกฝังมาตั้งแต่บรรพบุรุษว่า พอถึงเดือน9บุญข้าวประดับดินก็ดีเดือน10บุญข้าวสากก็ดี จะเป็นช่วงที่ บรรดาผู้ที่ล่วงลับดับขันไปคนที่ตายไปแล้วเนี่ย ก็อาจจะเป็นพระบุรุษของเราล่ะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเป็นคุณพ่อคุณแม่บางคนผู้ล่วงลับดับขันไปเนี่ย เป็นโอกาสที่พวก บุคคลผู้ที่ตายไปแล้วเนี่ย อาจจะไปอยู่ในภพภูมิต่างๆโดยเฉพาะไป อยู่ใน เป็นพวก เปรตอสุรกายเป็นพวก ไปสัตว์นรกบ้างอันนี้ได้มีโอกาสที่จะถูกปล่อย ชาวอีสานจะมีความเชื่อว่า พวกญาติเหล่านี้จะเป็นช่วงที่สามารถที่จะกลับมายัง ภูมิลำเนายังบ้านของตนยังมาหาญาติของตนได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลจากญาติของตนได้ ในวันเพ็ญเดือน9ในวันเพ็ญเดือน10นี่นะ โดยเฉพาะบุญข้าวสากเนี่ยจะเต็มศาลาเลยอันนี้คือเป็นความเชื่อของชาวบ้านที่รับมรดกเป็นวัฒนธรรม ที่รับถ่ายทอด ต่อเนื่องกันมา เพราะฉะนั้นแล้วผู้คนเมื่อมีความเชื่ออย่างนี้ ก็จะต้องไปทำบุญแล้วทีนี้ ต้องไปทำบุญไปทำบุญที่วัด ก่อนวันงานก็จะเตรียมจัดเตรียมสิ่งของห่อข้าว ส่วนหนึ่งที่เป็นภัตตาหารข้าวหวานต่างๆที่จะ นำไปถวายพระ เราจะเห็นวิวัฒนาการนะถ้า สังคมเมืองกับสังคมบ้านนอกเนี่ยอาจจะเห็นสิ่งของที่นำไปนี่มีความแตกต่างกัน ถ้าเป็นสมัยก่อนอันนี้ขออนุญาตนะขออนุญาตถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย เราจะเห็นว่าเวลาที่นำสิ่งของไปก็จะเป็นพวกกบ ที่ก็จะเห็นกบ ก็จะเห็นปลาปลาดุกจะเห็นกบเห็นปลาเพราะว่า เราต้องยอมรับว่าในสมัยก่อนย้อนอดีตไปเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วเนี่ยความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติมันมีผู้คนก็เรียกว่าถ้าลงท้องไร่ท้องนาไปตามไร่ตามนาก็จะ ไปปักเบ็ดได้กบได้ปลามานี่ก็จะมาปิ้งมาย่างไป ส่งอันนั้นก็จะเห็นแต่ว่าในปัจจุบันภาพเหล่านี้ก็จะเห็นน้อยแล้วก็จะเห็นน้อยแล้วก็จะมีทอดเนื้อมีปิ้งเนื้อเนี่ยแล้วก็มีข้าวเหนียวเอาใบตองมาห่ออะไรต่างๆนั้นคือวิวัฒนาการก็จะผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยจากยุคก่อนก็จะเป็นอย่างนั้นต่อมาก็จะมียุคเปลี่ยนไปเรื่อยอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับภาวะการทางธรรมชาติความมี อาหารสิ่งต่างเหล่านั้นก็จะอาจจะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยบ้างแต่ว่าวิธีการก็ยังเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นอันนี้คือมูลเหตุก็คือเมื่อชาวบ้านชาวพุทธชาวอีสานบ้านเราเนี่ยมีความเชื่อว่า ต้องไปทำบุญอุทิศให้กับญาติของตน อันนี้ก็จะไปละทีนี้วันเพ็ญเดือน9เดือน10อย่างเช่นวันนี้วันบุญข้าวสากก็จะมาเต็มศาลาแต่ละบ้าน มาเต็มศาลาเพื่อมาทำบุญอุทิศให้กับญาติของตนกรวดน้ำหมายทานให้กับญาติของตนนี่เพราะนั้นแล้วเมื่อถึงช่วงเช้า ของ ประเพณีบุญเดือน10ก็จะทำบุญอุทิศไหว้พระรับศีลอุทิศให้กับ ถวายทานผ่านพระสงฆ์ท่านซึ่งว่าถือว่าพระสงฆ์เนี่ยเป็นเนื้อนาบุญถวายทาน ผ่านพระสงฆ์ท่าน พระสงฆ์ก็รับทานไปแล้วก็กล่าวคำถวายเป็นมัตตกะภัตตาหารเป็นภัตตาหารที่อุทิศให้กับผู้ตายก็กรวดน้ำหมายทานไปก็กลับไป แล้วก็ประเพณีนิยมประเพณีนิยมเนี่ยเขาก็จะนิยมที่จะ ยายข้าวสากบ้านเราเรียกว่ายายข้าวสากหรือว่านำห่อข้าวนี่นะห่อข้าว สากเนี่ยไปวางตามจุดต่างๆแต่ว่าก่อนที่จะย้ายข้าวสากเนี่ยขอเล่านิดนึงก่อนว่า เดิมทีนั้นในภาคเช้าเนี่ย ไอ้คำว่าบุญสลากภัตเนี่ยในภาคเช้าเนี่ยสมัยก่อนนี้เวลาที่ญาติโยมนำอาหาร ข้าวหวานต่างๆสิ่งของต่างมาทำบุญเนี่ยอันนั้นเขาจะใช้วิธีการจับฉลาก จับฉลากถ้าโยมไหนพระเณร จับได้ของโยมคนไหนโยมคนนั้นก็จะต้องนำสิ่งของตรงนั้นไปถวายอันนั้นเป็นในอดีตดั้งเดิมที่ทำมาอย่างนั้นเพราะว่าสมัยก่อนพระก็เยอะ พระก็เยอะ แต่ในปัจจุบันนี้เพื่อความรวดเร็วหลายอย่างก็ปรับเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นจึงเป็นคำว่าของสลากภัตนี่นะ สลากภัตเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วมาในปัจจุบันนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้ การจับฉลากก็นับวันแทบจะไม่เหลือละ วัดต่างๆ หมู่บ้านต่างๆ ก็ไม่ได้ทำแล้วตรง แต่ว่าก็ยังถวายภัตตาหารอยู่ แต่ว่าก็ถวายรวมไปเลย ไม่ต้องไปจับเหมือนเมื่อก่อนแล้ว อันนั้นก็แตกต่างกันไป ทีนี้หลังจากที่ช่วงเช้ากรวดน้ำรับพรอนุโมทนาไปแล้ว พอก่อนเพลหรือว่าในช่วงเพลเนี่ย ก็จะมาทำพิธี หลังจากที่นำอาหารมาอีกแล้วมาถวายเพลแล้วก็ยายข้าวสาก หรือว่านำห่อข้าวเนี่ยที่ทำมาเพื่ออุทิศให้กับผู้ตายเนี่ย เอามาวาง มาวางที่วัด เพราะว่าส่วนมากส่วนใหญ่ชาวอีสานหรือว่าชาวพุทธส่วนใหญ่เวลาที่คนตายไปแล้ว เราก็มักนิยมที่จะนำอัฐิ กระดูกอัฐิของบรรพบุรุษนี้ไปไว้ที่วัด บางแห่งก็ไปไว้ที่ตามกำแพงแก้ว รอบอุโบสถบ้าง บางแห่งก็รอบวิหารบ้าง บางแห่งก็ตามกำแพงวัดบ้าง บางแห่งก็นำเป็นธาตุเป็นเจดีย์ไว้บ้าง อันนั้นก็แตกต่าง เพราะฉะนั้นก็ผู้คนก็คิดว่าพ่อแม่ของตนนี่ก็เมื่อท่านมาก็ต้องมาที่ตรงที่เราจัดให้ท่านอยู่นี่แหละ ก็มาตรงนี้แหละ ก็ได้นำสิ่งของนี้ไป พอถึงเวลาที่จะยายข้าวสากหรือว่าวางข้าวสาก ยายข้าวสากภาษาอีสานนี่นะ ก็วาง เอาไปวางไว้ วางไว้ตามหน้ากำแพงแก้ว ตามหน้าอัฐิ ตามหน้าที่สถานที่บรรจุอัฐิของท่านนั่นแหละ แล้วก็จุดธูปจุดเทียนกรวดน้ำ บอกกล่าวอะไรต่างๆ ให้มาอยู่มากิน ให้มาอยู่มากิน อันนี้จะเป็นลักษณะเป็นรูปแบบของประเพณีบุญสลากภัต หรือว่าบุญข้าวสาก นอกจากนั้นทีนี้ นอกจากนั้นอีกประการหนึ่ง ตามคติธรรมทางพระพุทธศาสนา ชาวพุทธเนี่ย ถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะเห็นว่าประเพณีบุญเดือน 9 บุญข้าวประดับดินเนี่ย เวลาที่มาก็จะมีลักษณะคล้ายๆ กันนั่นแหละ คล้ายๆ กัน เพียงแต่ว่าบุญเดือน 9 เนี่ย เวลาที่มา เวลาที่ส่วนใหญ่ที่ชาวพุทธเราทำส่วนใหญ่นี่ ก็เวลาที่เอาห่อข้าวมาวางนี่ เดือน 9 เนี่ยจะมาตอนกลางคืน มาตอนดึก ตอนดึกตี 2 ตี 3 บางหมู่บ้านมาตั้งแต่เที่ยงคืนเลย มาทำพิธีไหว้พระรับศีลอะไรต่างๆ แล้วก็วางยายกันจุดธูปจุดเทียนตอนกลางคืน แต่ว่าพอข้าวสากเนี่ย หรือว่าพอสลากภัตบุญเดือน 10 เนี่ย จะไม่ได้ช่วงกลางคืนแล้ว จะไม่ นี่ประเพณีนิยมคงส่วนมากจะเป็นช่วงกลางวันทีนี้ จะเป็นช่วงกลางวัน จะเป็นช่วงเพล ช่วงเที่ยง ช่วงเพลแล้วทีนี้ ทีนี้ที่ได้ปรารภถึงเมื่อกี้ว่าหลังจากที่ช่วงเที่ยงช่วงเพลได้เอาไปวางที่หน้าอัฐิ หน้าสถานที่บรรจุอัฐิของญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็จุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวอะไรต่างๆ แล้ว นอกจากนั้นอีกส่วนหนึ่งทีนี้ อีกส่วนหนึ่งข้าวสากนี่ หรือว่าสลากภัตข้าวสาก ห่อข้าวสาก ห่อข้าวใหญ่นี่ ที่ชาวอีสานเรียกกันเนี่ย ก็จะถูกนำไป ไปยายไปแจกไปจ่ายไปวางที่ท้องไร่ท้องนาด้วยเราเวลาที่เราไปทำไร่ทำนาเราก็มีตาแหกเป็นที่นาเล็กๆแล้วก็จะถ้ามีข้าวมีอะไรก็เลี้ยงมาตลอดนี่แหละเพราะนั้นบุญเดือน10เนี่ยบุญข้าวสากนอกจากเราจะมาทำเพื่อเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษต่อผู้มีพระคุณของตนแล้ว ส่วนหนึ่งส่วนสองเราก็ยังนำห่อข้าวเนี่ยไปยายไปวางที่ตามหัวไร่ปลายนาเพื่อเป็นการเลี้ยงตาแหกเพราะว่าช่วงนี้ คนอีสานเพราะว่าอาชีพของคนอีสานอยู่กับท้องไร่ท้องนาอยู่แล้ว ก็เป็นช่วงที่ข้าวนี่กำลังตั้งท้อง กำลังตั้งท้องข้าวในไร่ในนากำลังสวยกำลังงามอันนี้คือมูลเหตุ ของประเพณี บุญเดือน10บุญข้าวสากอาตมาสรุปให้ รวบรวมเข้าใจง่ายใน 3-4 ประเด็นก็แล้วกันประเด็นแรกบุญข้าวสากสิ่งที่เราเห็นชัดหรือว่าบุญเดือน10บุญสลากภัตข้าวสากเนี่ยสิ่งที่เราเห็นชัดที่สุดก็คือประการที่1ได้บ่งบอกให้เรารู้ว่าญาติของเรา อยู่ตรงไหนเพราะว่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ย่อมนำสิ่งของก่อนวันงานเนี่ยนำสิ่งของต่างๆที่ตนมีนี่ไปภาษาอีสานเนี่ยไปยามกันไปยามกันไปหากันไปถึงกันนำกันไปผู้ที่เป็นลูกเป็นหลานก็จะได้รู้ว่าอ๋อนี่คนนี้เป็นญาติเรานะคนนี้เป็นพี่น้องเรานะอันนี้คือประการที่1ประการที่2เป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีความกตัญญูกับคนบุคคลที่กตัญญูกตเวทีในทางพุทธศาสนาถือว่าเป็นบุคคลผู้หาได้ยาก เราจะเห็นว่าพอถึงวันบุญเดือน10บุญข้าวสากเนี่ยหรือว่าเดือน9ก็แล้วแต่แต่เดือน9ยังน้อยกว่าเดือน10เดือน10นี่คนจะมาเต็มศาลาเรียกว่ามาทุกบ้าน มาทุกครัวเรือนบางคนไม่เคยเข้าวัดปีหนึ่งเข้าวัดนับครั้งได้แต่ว่าพอถึงบุญเดือน10เพ็ญเดือน10บุญข้าวสากเนี่ยต้องมาเพราะว่าถ้าไม่มาก็จะมีความรู้สึกว่าตัวเองนี่เป็นคนอกตัญญูพ่อเป็นวันที่พ่อแม่ผู้ที่ตายล่วงลับดับขันไปจะกลับมารับส่วนบุญส่วนกุศลตัวเองไม่ได้ไปพ่อแม่มารับก็ไม่เจอก็ไม่ได้ทำก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้กินอันนี้จึงประการที่2ถือว่าเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีประการที่3สิ่งที่ได้ทำก็เป็นการทำนุบำรุงบวรพระพุทธศาสนาด้วยพระสงฆ์องค์เณรการที่ท่านอยู่ได้ด้วยธาตุขันธ์ของท่านต่างๆก็อิงอาศัยจากข้าวปลาอาหารที่ญาติโยมได้ถวายไป และประการที่4นอกจากจะได้แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาผู้มีพระคุณแล้วเราก็จะเห็นว่าวิถีชีวิตคนอีสานเกี่ยวเนื่องกับการทำอยู่ทำกินอาชีพเกษตรกรรมคนอีสานมักจะสำนึกในบุญคุณ ของสิ่งต่างๆเราจะเห็นเช่นถ้าเวลาเอาข้าวได้ข้าวมาเป็นเม็ดแล้วก็จะมีประเพณีสู่ขวัญข้าวบางทีก็สู่ขวัญ วัวขวัญควายสมัยก่อนเอาวัวเอาควายทำไร่ไถนาก็มีอันนั้นคือคนเป็นที่มันผูกพันกับวิถีชีวิตคนอีสานเพราะนั้นอันนี้ก็บุญเดือน10นี่ก็ได้ทำหน้าที่ในการเลี้ยงตาแหกเหมือนกับก่อนที่เราจะได้ทำไร่ไถนาล่ะส่งข่าวจุดบั้งไฟขึ้นไปบูชาพญาแถนให้พญาแถนรู้แล้วก็ส่งข่าวลง ให้ฝนลงมานี่ก็เหมือนกัน นี่ก็เป็นการเลี้ยงตาแหก เปรียบเหมือนว่าตาแหกเนี่ยเป็นผู้ที่ดูแลท้องไร่ท้องนาของตน ให้ข้าวในไร่ในนาอุดมสมบูรณ์ ปัดเป่าพวกแมลงพวกเพลี้ยอะไรต่างๆ ออกจากท้องไร่ท้องนา อันนี้ก็สรุปภาพรวมของ บุญเดือน 10 ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้เป็นข้อคิดสะกิดเตือนใจ ขอเจริญพร